กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นี่ <coughs> จะมาเฮ็ดธงหน้างัว บุญเลี้ยงบ้านตักบาตรบ้าน ขั้นตอนของเฮ็ดธงหน้างัว อุปกรณ์มีนี่พี่น้องกาบกล้วย ขั้นตอนที่หนึ่งเขาจับมันพับ พับให้มันได้ พับได้ทั้ง <coughs> แล้วก็ มาปรับเทียที่สอง เทียที่สาม <coughs> เมียพับเทียที่สามแล้ว ใส่ไม้พี่น้อง ขัดเข้าไป ขัดเข้าไปที่กาบกล้วย
ฮะ เขาดำเขาแดงเขา
<coughs> ก็ดำก็แดงก็เหลืองก็ขาว เออมาผู้ที่เสียบประเดียกข้าวสารมาพริก
ใส่สุยางซ้ำมัน
มันนี่ละ
เขาสากกันละ
อืม
ใส่สุยางคือเขาสากกันละ มีบักเขียมีข้าวต้มมีขนมก็ใส่คือกันล่ะ บักพริกนกน้อยบักพริกเกียผู้นั้น เขียบักแข้งก็ใส่ลงไปนี่
ว่าบางคนใส่แต่ดอกไม้
ใส่กับสร้างผู้ลงคนล่ะ เจ้าของมีหยังก็ใส่ไป ก็ต้องไปเอาผู้ลงคน ไปอ่างผู้ลงคนก็เมื่อปีจ้ะ
วิธีการขัด ใช้ไม้อ่อนๆ
โอ้ หิวบักพริก นั่นบ่เนาะ
คือขัดมาได้วะ น้องทงหนังวัว ทงหน้าวัว เขาก็ใช้ไม้ขัด อืม เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป นี่ <coughs> แผ่นมาลอง แผ่นมาห้อง แล้วก็วัด
โอ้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  ไม่เห็น ไปในฐานมาเอา ปากคุณ
อืมเขาบ่ได้มาเลย อืม
โซ่อย่างดี
อืม นี่พี่น้อง อืม อืม อ้าว เจาะด้านข้างหาตำแหน่งที่ คืออืม
จะไปได้มาคู่เถอะ
หามาแล้ว
อ้าวนี่จัง
อืมคือบ่มาตะวันนะจะปัจจัยครับ <coughs> นี่เราว่าจะสิท่านเพิ่นบ่ท่านเพิ่นบอกพนาว่า เขาไปเบาหวานเขาก็บ่บอกมัน
โรงเรียน
อืม เขาบ่ปลุกมันมัน
อืม
อืม
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอง
โอ้ยจักแล้ว รถพ่วงนี่มันเขาก็รถผู้ใดบุ
เดี๋ยวมันอยู่ก็สิไปโรงเรียนอีก
อืม
ท่านว่าท่านเฮ็ดจังได
เสร็จ
ไทยก็สั่ง
มันก็ว่ากัน
ก็มีเงินอยู่ หลาย
มีกันหลายว่าใส่เป็นประโยชน์ด้วยเจ้
อืม
กล้องแจ้งบ่
หาเครื่อง
กล้องเขาแจ้ง กล้องโหลดมาไหมเรียกว่าได้กล้อง กล้องนั่นก็
โหลดว่าไหม
โหลดเอา เอาเอาในเคียง เอาท่าอยู่ผม
ฮะ
มันเอากับท่าอยู่ผมมันเลย
แหม
นี่บุญเลี้ยงบ้าน
หลาย
ก็คือตัวเนาะ
เออ
นี่มันนี่เลี้ยงบ้าน <coughs> ก่อนลงไหลงหน้าตักบาตรเลี้ยงบ้าน ก่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ธัมโม โลกุตโร โร สังโฆ ภะคะวะ โตจา อิติตัง รัตนาตายัง เอตัสสะ อุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัฏฐาวา อันตรายาจานาสันตุ สัพพะสุขีภวันตุโน
<coughs>
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา พุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรม ราติสัทธาเทวมโนสานังบุตโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตัง ตันติ